ครับ ก็สวัสดีครับผม มาเจอกันอีกแล้วครับ วันนี้ก็ คลิปนี้ก็พามาอัปเดตสถานการณ์น้ำท่วมถนนครับ บริเวณบ้านหนองปากตำบลหนองปากอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายครับ ถนนระหว่าง อำเภอศรีเชียงใหม่ไปอำเภอบ้านผือของอุดรธานีครับนี่ครับ น้ำมันก็ เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆครับผม สูงขึ้นเรื่อยๆ แต่บ่มีที่ทางว่าจะลดครับเพราะว่ามันบ่มีน้ำระบายออกมันบ่มีหม่องระบายครับ อันนี้ครับ รถก็เดินเดินมาได้ รถก็วิ่งได้อยู่ครับสำหรับรถใหญ่ รถน้อยก็ระมัดระวังครับผม ครับ ถ้าคืนนี้ฝนบ่ตกลงมาอีกก็ ก็คงสิเดินรถได้ ครับถ้าตกลงมาอีกก็โอ้ยใช้ระยะเวลา ครับ <laughs> นี่ครับผม ครับ แต่วิ่งได้ทั้งสองฝั่งครับวิ่งได้ทั้งสองเลนอยู่ ครับ ทาง ไปนี่เป็นไปอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรครับ ด้านหลังของเฮานี่ ขวามือนี่จะไปอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายครับผม ตรงไปกับไปทั้งบ้านหม้อ บ้านหม้อก็ขึ้นอำเภอศรีเชียงใหม่ขึ้นครับ ครับ ในทางเทศบาลตำบลหนองปากก็ได้ เอาเครื่องสูบน้ำครับเครื่องสูบน้ำ เครื่องสูบน้ำ มา สูบน้ำลงคลองชลประทานครับนี่ครับ เอามาสองเครื่องครับผมเครื่องหนึ่งตั้งเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมพาเดินไปชมไปเบิ่ง นี่ครับ เอามา ให้ ระบายครับเอามาดูดน้ำออกครับไม่งั้นมันบ่มีหม่องระบายน้ำก็ยังขังยังสูงขึ้นเรื่อยๆอยู่ครับ นี่ครับ ของเทศบาล เพิ่นใส่เครื่องนี่ เพิ่นเฮ็ดร่องน้ำ มานี่ครับร่องน้ำมานี่แล้วมาหาเครื่อง ดูดลงคลองชลประทานครับคลองแบบคลอง คอนกรีตครับคลองคอนกรีตสำหรับส่งน้ำไป ให้ชาวนาทำนาครับผม เพิ่นตั้งแล้วตัวนี้ กำลังจะเดินเครื่อง แล้ว คันนั้นก็ สงสัยจะเอามาช่วยครับช่วยอีกแรงหนึ่งน่าจะเป็นทางของทางอำเภอครับ นะครับเป็นเครื่องใหญ่ครับ ทางอำเภอ เอามาดูดช่วยๆกันครับผม อันนั้นน่าจะ ใส่น้ำมัน ใส่น้ำมันทั้งสองเครื่องแหละครับผม กำลังเดินเครื่องกัน เดี๋ยวผมพาเข้ามาชม ครับ จะดูดจะดูดลงคลองชลประทาน คลองคอนกรีตครับ เอาเบิ่งจะติดได้บ่ครับ ว่างั้น เสียงดังก็ยังจุดประทัดนี่
เข็นรถซอยเพิ่นจะพาไปเข็นซอยเพิ่นก่อน
นะครับ
บ่บ่ไป
อ๋อต้องได้เข็นช่วยกันครับ
รถมาสตาร์ทมันได้
นี่ของเทศบาลตำบลหนองปากครับ นั่นจะเป็นทางน่าจะเป็นทางของอำเภอ อำเภอศรีเชียงใหม่ครับมาช่วย เนี่ย ช่วยช่วยกันครับตอนนี้ก็ ห้าโมงเย็นแล้วครับห้าโมงเย็นของวันที่สิบเก้ากรกฎาคมครับ น้ำท่วมมาสามมื้อนี้แล้วครับน้ำ น้ำท่วมมาสามมื้อนี้แล้ว บ่มีที่ทางที่จะลด นอกจาก ต้องหาที่ระบาย นะ
ฟ้า ผ้าของห่วงผู้นาก็เฮี้ยนจากถึงมาจะแนวง่ายไปใส่ มันง่ายกันหมดแล้วแม่กับเฮี้ยนนั่นน่ะ เจ้าไปใส่พี่พี่ดวงนึงอ่ะดวงใหญ่อยู่ใส่ผู้เนี่ย
ร่วมมือร่วมใจกัน ของเทศบาลตำบลหนองปาก อันจะมีรถหกล้อ ขน ขนดินขนหินครับติดอยู่นะครับบ่รู้ว่ามันเป็นหยังครับเกิดหยังขึ้น นะครับเห็นบ่ครับเดี๋ยวผมซูมให้เบิ่ง นี่ครับ จอดอยู่ กลางถนนเลยครับ บ่รู้ว่าเครื่องดับหรือเปล่าครับ นี่ก็ตอนเย็นแล้วครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ ฝนน่าจะตกอยู่ครับเพราะว่ามัน น่าจะตกเป็นอาทิตย์
น้ำมันมาแต่เพิ่งผู้หลังมันไหลบ่ได้มันขา
เครื่องนี่ เครื่องใหญ่ดีครับ
ก็เลยมาอยู่
<laughs> น้ำก็สูงขึ้นเรื่อยๆครับ สูงขึ้นเรื่อยๆ อ๋อเพิ่นจะใช้ รถดึงไอ้ดึงเครื่องสูบน้ำเครื่องตัวนั้นมาครับ เอาครับเบิ่งกันครับ ครับ เครื่องตัวนั้นเครื่องใหญ่ ถึงบ่น้อ จะใช้วิน นี่ เป็น เสื้อสี ฟ้า เป็นผู้ช่วย นายกเทศมนตรีตำบลหนองประปาครับ ไม่ใช่ผู้ช่วยที่ปรึกษาครับผมเนี่ย นาดิดนาดิดบ้านนาดิดเฮานี่แหละ นี่ครับ เป็นที่ปรึกษา เพิ่นก็มากางเต็นท์ไว้สแตนด์บายครับดูทั้งวันทั้งคืนนะครับผม ถ้าน้ำบ่มีทางที่จะลดครับเพราะมันรอระบายบ่ได้ครับ มันระบายบ่ได้มันก็ สูงขึ้นเรื่อยๆมันบ่มีที่จะไปเพราะมันเป็นคลองชลประทานกั้นไว้อยู่ครับ คลองส่งน้ำเป็น คลองส่งน้ำคอนกรีต กั้นไว้ตรงลงไปนะจะเป็นทุ่งนาเป็นหนองเป็นหนอง หนองประปากเขาเรียกว่าหนองประปากครับเชื่อมหนองประปาก เป็นทุ่งนา ครับ อ๋อครับช่วยกัน เอาคลิปนี้ผมไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับเดี๋ยวผมจะมาเปลี่ยนชมกันใหม่ครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ